พระน้องนาง ตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมานี่ลูกเฮาไปไสกัน พี่คือทรงบ่เห็นราชบุตรีราชบุตตาพระโอรสกับพระราชธิดาของเราเลย
ตั้งแต่เช้าหม่อมฉันก็ยังไม่เห็น
เดี๋ยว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 มันบ่แม่นจังซั่นเด้เดี๋ยวนี้บ่แม่นคือเว้าเป็นคำอีสานเฮาแหมยามซ้อม
อ้าว แล้วใด โอ้ยกูบอกอยากแค่เนาะบัดนี้เนาะ
คำลาวเฮาเด้แหม
อ่ะเอาลองบอกให้เบิ่งดู
ก็คือ เสด็จพี่พะยะค่ะหม่อมฉัน
เพคะ
โอ้ติเพคะติเออเออ
แม่
เอาเฮ็ดหยังกันเนาะนะ
เสด็จพี่เพคะ
เอ้า
คะสวัสดีค่ะ
เอา สวัสดีครับพี่อุ้มสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่หมิงพี่สร้อยนะคะ สวัสดีนะคะพากันเฮ็ดอีหยังนี่มาหลีเฮ็ดหยัง
อ๋อ
กำลังซ้อม
กำลังซ้อม
<laughs> กำลังซ้อมบทค่ะ
ครับผมภาพ
บทบาทอะไรคะเนี่ย
คือตอนนี้ได้รับบทบาทหมิงกับพี่สอยครับหมิงได้เป็นพ่อพญาพี่สอยได้เป็นแม่พญาครับ
ใช่ค่ะ
สดสดฮ้อนๆเลยเด้ครับเดี๋ยวนี้
สดสดร้อนร้อน
ก็เลยพากันมานั่งปรึกษากันซ้อมทึ่งซ้อมทึ่งแบบ ตื่นเต้นนะครับ เพิ่งได้รับมาใหม่ๆเลย
อ๋อ เอาได้จังหวะดีล่ะขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงได้บ่ค่ะ
ได้
ขอรบกวนเวลานิดนึงเนาะ
อ๋อได้ได้ครับได้ครับผมได้ครับ
จ้ะ พี่น้อง FC เพิ่นฝากถามมาโอ้ยวันนี้มีหลายคำถามมากเลยนะคะ
อ๋อครับ
จะขออนุญาตมาถามพี่หมิงแล้วก็พี่สร้อยนะคะ
อ๋อได้ครับ
ชื่อในวงการหรือว่านามนะคะที่เอิ่นกันฉายาบ่เพิ่นเอิ่นฉายาเนาะ
แมนครับฉายาครับ
ของพี่หมิงค่ะ
ฉายาของผมนะครับผมก็คือสอนชัยกาฬสินธุ์ครับผม
พี่สร้อยล่ะคะ
ทางตัวพี่สร้อยเองนี่ก็ยังไม่ได้มีฉายานะคะแต่ว่ามาอยู่ที่นี่ก็จะเป็นสร้อยนิชนันเพชรลำเพลิน
ค่ะ สร้อยนิชนันเพชรลำเพลินนะคะวันนี้ขอถามจักหน่อย
ครับ
ก่อนหน้านี้ก่อนที่สิมาเป็นหมอลำอะค่ะอย่างพี่หมิงนะคะ ทำอะไรอยู่ที่ไหนคะ
อ๋อคือจังผมนี่เนาะครับ ล่าสุดถ้าเกิดบอกว่าก่อนที่จะเข้ามาในเพชรลำเพลินนะครับก็คือ ทำงานนะครับโรงงานครับก็คือทำงานโรงงาน CP มาก่อน
ทำงานโรงงานนะคะพี่สร้อยล่ะคะ
ใช่ครับ
เหมือนกันเลยค่ะเหมือนกันกับพระเอกหมิงเลยก็คือทำงานโรงงานมาเหมือนกันค่ะ
อ๋อบ่แม่นโรงงานเดียวกันเนาะค่ะ
เอ้ย
บอดครับ
<laughs> โอ้คนละโรงงานโย
ครับผมคนละโรงงานครับ
แต่ก็คือก่อนที่จะมาเป็นหมอลำเป็นหนุ่มเป็นสาวชาวโรงงานมาก่อน
ใช่
ใช่
ป๊
ค่ะ
ครับ
าดนี่จังสิล่ะพี่น้อง แล้วบัดนี้ปีนี้เนาะค่ะเป็นหมอลำเพชรลำเพลินปีที่4 รู้สึกยังไงบ้างคะกับการเดินทางร่วมกับหมอลำเพชรลำเพลินฤดูกาลที่4นะคะ
ครับ สำหรับหมิงนะครับ
ค่ะ
รู้สึกดีใจครับดีใจมากที่ได้มาสืบสานวัฒนธรรมหมอลำเพลินครับและก็อีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับผม เซอร์ไพรส์ครับเจอเรื่องเซอร์ไพรส์ก็คือได้รับหน้าที่ที่ใช้คำว่าหน้าที่ที่สำคัญเลยครับตอนนี้ก็ทั้งดีใจทั้งตื่นเต้น ประเดประดังก็คือตอนนี้กำลังจะทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดครับผมตื่นเต้นแห้งครับเดี๋ยวนี้ <laughs> ครับผม
ตื่นเต้นนะคะ ค่ะพี่สร้อยล่ะคะ
ส่วนตัวพี่สร้อยเองนี่ก็ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็มันดีใจแหละ มันดีใจมันตื้นตันนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะ พ่อผู้ใหญ่บ้านนะคะ แล้วก็แม่พร
ใช่ครับขอบคุณมากครับ
นะคะคือที่แบบว่าให้โอกาสนะคะ เพราะว่า
เราสองคน
เนียนค่ะ
ครับ <chuckles> เราสองคน
คือไม่คิดไม่ฝันเลยนะคะ ว่าตัวเองจะได้รับบทบาทที่แบบว่าเจ้าของก็บ่เคยลำเนาะเว้าอีสานก็ยังบ่ชัดจังซี่แหมมันก็เลยแบบตื่นเต้น
เอ้าเป็นหยังคือว่าเว้าอีสานบ่ชัดค่ะ
มัน
พี่สอยนี่บ้านเกิดอยู่ทางไหนคะ
ด้วยความที่เรา อยู่ฉะเชิงเทราค่ะ
โอ้ค่ะซัมพ่
ใช
นะคะ
ทางนู้นจะใช้ภาษากลางเป็นภาษาหลักอย่างนี้ <laughs> ก็สิยากแหน่จักหน่อยแต่จะทำให้ได้ค่ะ
ค่ะ <laughs> จั่งใดก็ฝากบทบาทนะคะพระมเหสี
มเหสี
กับ
อันนี้เป็นองค์เหนือหัวภูวดลครับผมส่วนนี้รับบทเป็นมเหสี
นันทาค่ะ
นันทาครับผม
คันแม่นภาษาบ้านๆเฮาเนาะค่ะภาษาในสำนักงานเฮาก็สิว่าพ่อพญาแม่พญา
แม่พญาแม่
ใช่ค่ะ
นะคะ <laughs>
ครับ
<laughs>
ก็นะคะพี่หมิงกับพี่สร้อยปีนี้เป็นปีแรกบ่ค่ะที่มากับหมอลำเพชรลำเพลินมาอยู่ใต้ชายคา
สำหรับหมิงคือฤดูกาลแรกปีแรกและก็ครั้งแรกของคำว่าทำนองลำเพลินครับ
พี่สร้อยล่ะคะ
มาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วค่ะ แต่ว่ามาแค่ครึ่งเทอมนะคะ แล้วก็ปีนี้ก็จะนับยังไงอะยังไม่ถึงขวบแล้วกัน ยังไม่ถึงขวบที่มาอยู่นี่นะคะ
ค่ะ
เพราะว่าตอนที่มาก็เดือนกุมภาประมาณเดือนกุมภานะคะ ที่มาอยู่นี่ ก็ยังไม่ถึงขวบ
เดือนกุมภา นะคะ
ใช่
มาเป็นหมอลำฤดูกาลนี้ร่วมเดินทางนะคะอย่างพี่สร้อยก็คือยังไม่มีประสบการณ์มาก่อนนะคะเริ่มต้นที่หมอลำเพชรลำเพลินนะคะส่วนพี่หมิงเพิ่นก็มีประสบการณ์มาแล้ว
ใช่ ไม่มีเลย
ครับผม
มีประสบการณ์มาแล้วแต่ว่าก็คือฤดูกาลแรกที่
ใช่ครับเป็นที่
ร่วมเดินทาง
กับลำเพลินครับ
กับลำเพลินนะคะพี่น้องจังได้กับฝากตอนพี่ตอนน้องค่ะบทบาทหน้าที่การแสดง
ครับผม ครับ
หลายๆโชว์หลายๆบทบาทฝากพี่น้องติดตามค่ะวันที่
วันที่ 4 ที่ 5 ครับ
4 ที่ 5 ค่ะ
ค่ะ
ผมตุลาที่จะถึงนี้นะครับอย่าลืมนะครับผมราคานะครับผมบัตรออนไลน์นะครับ149คะแนนครับผมอย่าลืมด้วยครับสื่อความมวลความสนุกสนานฝากพี่ๆแม่ๆน้องๆทุกท่านนะครับผมสำหรับใครที่อยากสนับสนุนพวกเราทีมงานเพชรลำเพลินในซีซั่น4หรือฤดูกาลที่4นี้นะครับผมสำหรับผู้ใดที่เดินทางมาบ่ได้ครับบัตรราคา149 คะแนนอย่าลืมนะครับผมถ้าเกิดใครสนใจนะครับพี่อุ้มที่
9
ค่ะ
จะทักเข้ามาติดต่อซื้อบัตรนะครับผมทางช่องทางที่แฟนเพจขายบัตรเพชรลำเพลินใช่ไหมครับผม
ใช่แล้วค่ะ
ครับอย่าลืมนะครับผมที่แอปฟ้านะครับ
ค่ะสนใจซื้อบัตรซื้อตั๋วนะคะได้ที่หมอลำเพชรลำเพลินขายบัตรออนไลน์เลยนะคะแอปสีฟ้าเด้อพี่น้องค่ะทางแฟนเพจนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ก็สามารถทักได้เลยแอดมินรอตอบอยู่แล้วนะคะ
ครับ
เอา
แล้วก็ที่สำคัญนะคะราคาบัตร
ค่ะ
149 คะแนนนี้สามารถรับชมได้
ค่ะ
2 วันนะคะคุ้มมาก
เอ้า 2 วัน
2 วันครับ
ใช่ 2
เลย
4 กับ5ครับผม
วันค่ะ
ว้าว
คุ้มนะ คุ้มน
4 กับ5
เหมือ
ะ
ครับ
นเหมาๆไปเลยเนาะเหมือนราคา
แมนค่ะ
เหมา
เหมาๆนะคะ อยากฝากอิหยังฮอดพ่อๆแม่ๆพี่น้อง FC ค่ะฝากพี่หมิงก่อนแล้วกัน
โอเคครับสำหรับหมิงนะครับผมที่ต้องฝากก็คือในฤดูกาลนี้นะครับผมได้รับหน้าที่รวมกันเบ็ดเสร็จก็คืออาจก็เป็น2หน้าที่ครับก็คือรับหน้าที่เป็นพ่อพญาครับผมและก็อีกหน้าที่หนึ่งก็คือเป็นพิธีกรครับผม
ค่ะ ว้าว
ครับ พิธีกรนะครับก็จะได้ ดูแลช่วงนะครับคอนเสิร์ตและก็ช่วงของคุณแม่หัวหน้าวงก็คือคุณแม่พรกพิรดีครับ
ค่ะ
ส่วนช่วงลำเรื่องนะครับผมก็สิขึ้นเล่นเป็นพ่อพญาครับก็สิมีพิธีกรอีกผู้หนึ่งเพิ่นดูแลครับผมจั่งใดก็ฝากพี่ๆแม่ๆนะครับเป็นกำลังใจให้ศิลปินนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกพี่ๆรุ่นเก่าที่อยู่เพชรลำเพลินหรือว่าจะเป็นซีซั่นใหม่อย่างผมหรือว่าอย่างน้องๆหลายๆคนนะครับเป็นกำลังใจให้กันเด้อพี่น้องเด้อฮักแพงแบ่งปันครับเบิ่งแยงครับ
ค่ะส่วนตัวหนูเองนะคะก็ ฝากเอ็นดูนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะตอนนี้พยายามฝึกร้องฝึกรำให้เก่งแล้วก็แข็งนะคะเพื่อที่จะแบบว่าพัฒนาต่อไปเรื่อยๆเพื่อคุณภาพของวงเพชรลำเพลินของเราค่ะ
ขอถามอีกนิดนึง
ได้ค่ะ
ส่งท้ายค่ะ ฤดูกาลนี้มีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะ วางแผนยังไงบ้างกับการเดินทาง การเป็นหมอลำ คือหมอลำนี่เฮาฮู้กันอยู่แล้วว่าลำบากแน่นอนนะคะ
ครับ
มีการเตรียมตัวเตรียมพร้อมยังไงบ้างคะพี่ๆ
โอเคครับสำหรับหมิงเนาะครับในการเตรียมตัวนะครับนั่นก็คือครับผมในการจะไปจะมาครับหมิงจะเอานะครับผมการเดินทางที่จะขึ้นรถบัสหรือว่าเป็นรถทัวร์ประจำทีมงานประจำวงเลยครับเพื่อที่จะให้ตัวเองได้พักผ่อนนอนอิ่มนะครับเพื่อนะครับผมรักษาสุมรักษาเสียงเพราะเราคือคนที่ใช้เสียงนะครับต้องพักผ่อนให้เพียงพอครับแล้วว่าสิเป็นอาหารการกินนะครับผมจะพยายามหลีกเลี่ยงอาหารที่มันเป็นรสจัดจริงๆครับผมสิ่งหนึ่งจะดูแลเรื่องนะครับผมหรือว่าจะเป็นยาสามัญประจำบ้านหลายๆอย่างนะครับคือว่าไงว่า save ตัวเอง save ทุกคนนะครับผม
พร้อมพร้อม
ครับเตรียมพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างครับเพื่อที่จะสู้งานลุยงานไปกับเพชรลำเพลินครับ
ค่ะ
ส่วนตัวสร้อยเองนะคะก็ สำหรับการเดินทางก็ไม่ได้มีปัญหานะคะเพราะว่า เราก็เคยเดินทางมาแล้วเนาะเราเคยเดินทางกับหมอลำเพชรลำเพลินมาแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีประสบการณ์นะคะก็เตรียมพร้อมทุกอย่างค่ะ
ค่ะ ค่ะ <chuckles> เอาค่ะจังไดก็ขอบคุณพี่สร้อยพี่หมิงนะคะขอบคุณมากๆนะคะ
ครับขอบคุณครับ
เอาให้พี่น้องคะให้เพิ่นซ้อมซะก่อนบัดนี้
ครับ
<chuckles>
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ฝากตอนพี่น้องนะคะ รับชมคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดนะคะ อย่าลืมกดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ศิลปินหมอลำนำค่ะ พบเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ